พระสมเด็จหลวงปู่ลำภูนะคะ มีราคาที่หลากหลาย เริ่มตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่น ไปจนถึงหลักแสน
พิมพ์นี้นะคะก็จะมีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาไป unbox พระที่เราได้ไปยืมพ่อมานะคะ และวันนี้เราก็ได้มาทั้งหมดสี่องค์ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ซึ่งทั้งสี่องค์ของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสมเด็จหลวงปู่ลำภูทั้งหมดค่ะ ต้องขอบอกก่อนว่าพระที่เรากำลังเก็บสะสมแล้วก็เริ่มศึกษาเนี่ย หลักๆแล้วก็จะมีเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นสมเด็จหลวงปู่ลำภูค่ะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจของพระสมเด็จหลวงปู่ลำภูนะคะ ก็คือพระสมเด็จหลวงปู่ลำภูเนี่ยมีมวลสารของสมเด็จบางขุนพรหมกรุเก่า ที่พระสมเด็จพุฒาจารย์โตได้สร้างแล้วก็บรรจุเอาไว้ด้วยค่ะ
ก็พระสมเด็จหลวงปู่ลำภูนะคะ มีราคาที่หลากหลาย เริ่มตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่น ไปจนถึงหลักแสน ซึ่งเป็นราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับพุทธคุณค่ะ อีกอย่างนะคะ พิมพ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหมหลวงปู่ลำภูเนี่ย มีตำหนิที่ค่อนข้างชัดนะคะ ทำให้เราสามารถศึกษาด้วยตัวเองได้ง่ายค่ะ
และนี่นะคะคือหลังยันแดง ซึ่งพิมพ์นี้นะคะก็จะมีตั้งแต่ราคาหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนเลยค่ะ วันนี้เราก็มาเริ่มกันที่พิมพ์แรกเลยค่ะ พิมพ์แรกนะคะก็คือสมเด็จหลวงปู่ลำภูพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มแบบที่ห้าลงกรุต้นโพค่ะ
องค์ที่สองนะคะ คือพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์แบบที่สองค่ะ พิมพ์เจดีย์ไม่มีหูกูดต้นโพ
และองค์ที่สามนะคะก็คือพระสมเด็จพิมพ์เกศจรดซุ้มพิมพ์ล่ำข้างองค์พระมียันอุค่ะ ซึ่งพิมพ์นี้นะคะเราก็ได้ทำคลิปไปแล้วใน อี พี ที่สองนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ
องค์ที่สี่นะคะ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายแบบที่เจ็ด พิมพ์เส้นด้ายซุ้มไม่มีจุด กุต้นโพค่ะ
สำหรับสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนี้นะคะ ก็คือเราจะไม่ได้ชี้ตำหนิให้นะ เพราะว่าองค์นี้ค่อนข้างมีคราบกุเยอะนะคะ
มาเริ่มกันที่องค์ที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จพิมพ์เกศทะลุซุ้มแบบที่ห้า ตำหนิแรกในพิมพ์นะคะ มีเกศยาวทะลุซุ้มค่ะ และส่วนที่สองคือจุดไข่ปลาข้างพระเกศค่ะ ในส่วนที่สามนะคะ ตรงมุมจะมีรอยยุบลงค่ะ ตำแหน่งที่สี่นะคะ มีจุดไข่ปลาระหว่างฐานและซุ้มค่ะ องค์ที่สอง พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์แบบที่สอง พิมพ์เจดีย์ไม่มีหู จากภาพจะเห็นได้ว่าคราบกุค่อนข้างชัดเจนค่ะ มาดูกันที่ตำหนิแรกนะคะ จะมีเส้นทิวตั้งเป็นแนวกรอบค่ะ ตำหนิที่สองนะคะ จะมีเนื้อเกินเป็นแนวยาวอยู่ใต้ซุ้มค่ะ ในส่วนสุดท้ายก็จะมีเส้นเนื้อเกินอยู่นะคะ องค์ที่สาม พระสมเด็จพิมพ์เกศทะลุซุ้มพิมพ์ล่ำ ข้างองค์พระมียันต์อุทั้งสองข้าง
องค์นี้จะหาค่อนข้างยากและพบเห็นได้น้อยค่ะ
องค์ที่สี่ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายแบบที่เจ็ด ซุ้มไม่มีจุด
พระในรายการทั้งหมดของเราจะไม่มีปล่อยเช่านะคะ ก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะสะสมแล้วก็ศึกษาพระสมเด็จนะคะ เราก็คิดว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมหลวงปู่ลำภูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังจะเริ่มต้นก็สามารถที่จะมาแชร์ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราในทุกช่องทางด้วยนะคะ
ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ